คงไม่มีคำไหนนะครับรู้สึกเกินไปกว่าคำว่าอนาจใจแล้วก็รู้สึกสมเพชในตัวของเอริค เทนฮากแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยพาทีมทำได้เพียงแค่เสมอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งชนิดที่ว่าโอ้โหเล่นกันได้แบบโคตรจะน่าเบื่อเลยนะครับต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับใครที่เมื่อคืนนี้ไม่ได้อดตาหลับขับตานอนนะครับแล้วก็รอชมทีมรักของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าเอาพูดตรงๆเลยว่าโอ้โหเป็นฟอร์มการเล่นที่อนาจใจเหลือเกินนะครับแล้วก็กลับเข้าสู่ลูปเดิมๆนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหล่าติ่งหรือว่าเหล่าคนที่ยัง support เอริค เทนฮากนั้นจะรู้สึกกันอย่างไรหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับสามารถทั้งเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้สามประตูต่อศูนย์ก็ดีรวมไปถึงเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนหน้านะครับที่สามารถเอาชนะบาร์นสลีย์ในศึกคาราบาวครับไปเจ็ดประตูต่อศูนย์ที่บอกบอกว่าหลายๆคนนี้มีความรู้สึกดีด้ากระปี้กระเป๋าอะไรกันมากมายเหลือเกินนั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องจริงก็คือเรื่องจริงสะท้อนความเป็นจริงว่าฟอร์มการเล่นนั้นมันไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับในเกมที่ชนะบาร์นสลีย์มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของคุณภาพนักเตะโดยล้วนล้วนๆเลยนะครับไม่ได้มีแท็กตรงแท็กติกหาเหวอะไรเลยนะครับจนมาเกมสุดสัปดาห์เจอกับคริสตัลพาเลซเนี่ยก็เริ่มที่จะได้เห็นวี่แววเหมือนเดิมแล้วกระทั่งเกมนัดล่าสุดนะครับเมื่อคืนนี้ที่ทำได้เพียงแค่เสมอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่านี่คือทีมที่ ranking ต่ำที่สุดนะครับที่เราเจอกันอ่าที่เราเจอคู่แข่งนะครับในศึกยูโรป้านะครับแล้วก็ไม่สามารถเอาชนะได้นี่คือทเวนเต้นะครับที่เป็น ranking ต่ำที่สุดทีมจากลีกดัตช์ที่ไม่ได้มีคุณภาพและก็มาตรฐานแต่อย่างใดนะครับก่อนเริ่มเกมนะครับเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับเรื่องเรื่องของความ romanticize นะครับที่มีต่อ เอฟ ซี ทเวนเต้ว่าตัวของเขาเองนั้นมีความรักและผูกพันเนื่องจากว่าเป็นอดีตนักเตะนะครับทั้งช่วงของการเริ่มต้นแล้วก็แขวนสตั๊ดที่นู่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการคำพูดที่ดูจะ romanticize ใช่แต่มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ควรจะพูดเพราะว่าณเวลานี้คุณควรจะโฟกัสที่ทีมปัจจุบันของคุณมากกว่าแต่คุณเลือกนะครับผมที่จะไปพูดถึงสิ่งดีๆกับคู่แข่งมันเนี่ยอันเรื่องนี้มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอยู่แล้วควรจะพูดแบบแตะเบาๆแล้วก็ค่อยไปพูดถึงหลังจบเกมก็ได้เพราะว่าหลังจากที่คุณไม่สามารถเอาชนะได้เนี่ยมันสามารถมองได้หลายมุมมองโดยเฉพาะมุมมองว่าเฮ้ยคุณไม่สาคุณไม่กล้าที่จะเอาชนะทีมเก่าเพราะว่าคุณรู้สึกผูกพันอะไรอย่างนั้นคือมันเป็นความ romanticize ที่ปัญญาอ่อนนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเอริค เทนฮากนี้ก็ต้องโดนเต็มๆทั้งเรื่องของการสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับพอมาถึงเรื่องของการจัดทัพก็ต้องบอกว่าจัดทัพจัดจัดทัพจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับมีเปลี่ยนตัวเพียงแค่สามตำแหน่งเท่านั้นเองผู้รักษาประตูอองเดอาอันเดโอนาน่านะครับแผงหลัง มาแบบเกือบ full ทัพนะครับมีเพียงแค่แฮร์รี่แม็กไกวร์คนเดียวที่ลงแทนที่ของมาไทเดลิกนะครับเล่นร่วมกับลิซาโดมาติเนสแบ็กซ้ายแบ็กขวาแบ็กซ้ายเหมือนเดิมครับมัสราวีดาโลนะครับผมแดนกลางคริสเตียนอีริกเซนยังคงอันนี้คือจุดหนึ่งนะครับผมที่เดี๋ยวผมจะมาพูดประเด็นนี้เหมือนกันว่าไอ้เอริคเทนอาร์ทำไมคริสเตียนอีริกเซนถึงต้องเล่นทำไมถึงต้องได้เล่นเขาเรียกว่าเป็นตัวจริงสามเกมติดต่อกันนะครับเล่นร่วมกับมานูเอลอูกาเต้มีบูโน่แฟร์นันส์แนวรุกมี ทางด้านของอามัดเดียโลนะครับผมมีมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นจอชัวเซิร์กเซ่นะครับแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากคริสเตียนอีริกเซนนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการทำประตูที่ไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มี ความหลากหลายทางด้านของเกมรุกความหลากหลายในเชิงของจินตนาการในการสร้างสรรค์แต่อย่างใดแต่มันเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นจังหวะฟุตบอลที่เป็นเหมือนผีจับยัดซะมากกว่านะครับผมในในประตูนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบรู้สึกว้าวว้าวว้าวแต่อย่างใดนะครับผมโอเคว่าโดยภาพรวมครึ่งเวลาแรกนั้นแมนยูไนเต็ดเล่นค่อนข้างจะได้ดูดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเพ่งมองจริงมันก็ไม่ได้ดีกว่าแบบขนาดนั้นเนื่องจากว่าฝั่งของ เอฟ ซี ทเวนเต้ ก็ไม่ได้มีคุณภาพของผู้เล่นแต่อย่างใดมีแค่ใจมาสู้เท่านั้นเองนะครับส่วนครึ่งเวลาหลังนี่โอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นหนังคนละม้วนไปเลยเพราะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อมากๆแล้วก็เข้าอีหลอบเดิมก็คือเอริค เทน ฮากนั้นเข้าเขาเรียกว่าเข้าข่ายของคำว่าปอดแหกมากๆนะครับเพราะว่าลดระดับความเร่งลดระดับการเร่งเกมลงนั่นเองนะครับจนกระทั่งมาโดนประตูตีเสมอนะครับจากความผิดพลาดของคริสเตียนอีริกเซนคนนี้นะครับผมเป็นทั้งพระเอกแล้วก็ผู้ร้ายนะครับผมแต่ประเด็นนี้จะโทษเพียงแค่คริสเตียนอีริกเซนเพียงคนเดียวไม่ได้โอเคว่าจังหวะนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดตัดบอลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อีริกเซนเนี่ยก็ได้บอลครอบครองแล้วแต่ก็พยายามเล่นท่ายากก่อนที่จะโดนฉกไปนะครับแต่ทว่าโอเคจังหวะหลุดเดี่ยวไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้มากมายนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องไปโทษอันเดโอนาด้วยเหมือนกันเพราะว่าผู้รักษาประตูรายนี้เหมือนเดิมครับที่บอกว่ายังไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจแม้ว่าสองเกมก่อนหน้านั้นจะมีชออ่าเขาเรียกว่าจะมีช็อตโชว์ฟอร์มโดดเด่นอะไรต่างๆนานาก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกตรงว่าประตูนี้นะครับตัวของเขาเองทำไมถึงปิดเสาแรกได้ห่วยแตกมากๆเพราะว่าโดนยิงที่เสาแรกคือผู้รักษาประตูไม่ควรที่จะเปิดบอลเสาแรกเขาเรียกว่าเปิดทางเสาแรกให้กับคู่แข่งได้ขนาดนี้ซึ่งตัวเองนั้นเปิดบอลอาจเปิดเสาแรกให้คู่แข่งได้ยิงได้ง่ายดายเหลือเกินทั้งๆที่ทางอ่าอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านขวาของ โอนาน่าเนี่ยมีมาสลาวีเนี่ยมาปิดทางมุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นการยืนตำแหน่ง position ต่างๆนี่ก็ต้องบอกตรงๆว่าโอนาน่าสอบตกมากๆดังนั้นจังหวะนี้ต้องโทษโอนาน่าด้วยนะครับผมบอกเลยว่าผู้รักษาประตูรายนี้เนี่ยห่วยแตกก็ยังไงก็ห่วยแตกอย่างนั้นนะครับผมก็ยังวิจารณ์เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เราสามารถโดนตีเสมอแล้วนะครับผมเหมือนจะมีการเร่งเกมเกิดขึ้นนะครับเหมือนจะมีการเขาเรียกว่ามีการส่งตัวผู้เล่นเขาเรียกว่ามีการปรับแท็กติกต่างๆนานาแต่ขอโทษที ก็อาจจะมีการเปลี่ยนตัวต่างๆนะครับต้องรอไปถึงกันทีที่เกือบจะเจ็ดสิบเลยนะครับส่งอานาโชมานะครับนาทีที่หกสิบเจ็ดแล้วก็ส่งอีกสามตัวอีกช่วงสิบนาทีสุดท้ายคำถามก็คือว่าการเปลี่ยนตัวต่างๆเนี่ยในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยไม่เคยมีคำว่าพัฒนาการเลยหากว่าอยากจะแก้เกมมันก็ควรจะมีเวลาให้กับผู้เล่นตัวสำรองได้มีเวลาในการสัมผัสเกมสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงในการปรับตัวในการปรับสภาพร่างกายของตัวเองแต่อันเนี้ยคือเราเห็นมาตลอดว่าตลอดสองปีก่อนหน้านั้นจนเข้าถึงปีที่สามเนี่ยทางฝั่งของเอริค เทน ฮากเนี่ยก็ไม่เคยที่จะมีการเปลี่ยนตัวเร็วหรือว่าคือเปลี่ยนตัวก็จะเปลี่ยนตัวในช่วงแบบสิบห้านาทีสุดท้ายสิบนาทีสุดท้ายห้านาทีสุดท้ายหรือนาทีสุดท้ายเพื่อมาแก้เกมซึ่งมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนี่คือไม่คือมันมันเป็นคำว่าไม่มีพัฒนาการอะไรเลยที่เอริค เทน ฮากนั้นทำให้เรารู้สึกว่าทีมมันดีขึ้นนะครับผมยิ่งช่วงที่อ่าช่วงที่นำ หนึ่งศูนย์ ก่อนที่จะโดนตีเสมอโดยเฉพาะช่วงของอ่าต้นครึ่งแรกนะครับผมโอ้โหผ่อนเกมลงไปอย่างน่าเกลียดเล่นแบบครอบครองบอลเล่นแบบ play safe เล่นแบบพยายามว่าต่อบอลเคาะบอลกันสั้นๆนู่นนี่นั่นได้อย่างน่าเบื่อมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ลำบากแล้วก็ดูหนักเอาการนะครับเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าฟุตบอลยูโรปาลีกเนี่ยเราถือว่าเป็นเต็งต้นๆนะครับเพราะว่าหากดูจากคู่แข่งแล้วเนี่ยไม่มีใครนะครับดูมีภาษีที่ดีกว่าเราด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็การเจอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ ซึ่งเป็นทีมที่ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับแต่เกมนัดแรกเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับในระบบใหม่เนี่ยทำได้เพียงแค่เสมอถือว่าเสียหายเอามากๆนะครับถ้าหากว่าอยากจะลุ้นนะครับในการเข้ารอบเป็นอันดับที่หนึ่งถึงแปดที่เป็นเข้ารอบอัตโนมัตินะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ได้ห่วยแตกสิ้นดีนะครับผมไม่มีคำไหนที่พูดที่จะมอบให้นอกจากคำว่ากล้วยนะครับผมให้กับเอริค เทน ฮากเหลือเกินนะครับเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าโอ้มันมันมันสุดจะทนอ่ะมันพูดจริงว่ามันสุดจะทนแล้วอ่ะเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันชัยชนะสามเกมที่ในฤดูกาลเนี่ยมันเป็นชัยชนะที่ มันไม่ใช่ชัยชนะที่ดีเดย์อะไรเลยเกมนัดแรกที่ชนะฟูลแลมได้ก็เป็นจังหวะของฟุตบอลก็ไม่ได้เล่นดีอะไรเลยเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันก็ต้องบอกว่าเป็น ugly win แม้ว่าชนะถึงสามสกอร์ก็ตามแต่เกมกับบาร์นสลีย์ชนะเจ็ดประตูต่อศูนย์แต่เป็นการชนะที่ต้องบอกว่าเจอกับทีมลีกวันคุณภาพนักเตะดีกว่าแล้วก็มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปใส่นักเตะใส่เต็มร้อยขนาดนั้นควรจะเก็บเรี่ยวแรงไว้สำหรับสุดสัปดาห์สุดท้ายก็มาเป็นแบบนี้ไปเช่นเดียวกับกรณีของคริสเตียน อีริกเซนโอเคเข้าใจว่านักเตะตอนนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่อายุของเขาในเมื่อแล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายของเขาหัวใจของเขาเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะเล่นถึงเก้าสิบนาทีได้แต่ถ้าว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออีริกเซนเนี่ยได้เล่นโหเกือบจะเต็มเกมมาตลอดสามเกมติดต่อกันคือเขาโอเคเขามีส่วนในการคุมเกม คุมเกมต่างๆนานาก็ตามแต่แต่สภาพร่างกายของเขามันไม่ไหวก็คือไม่ไหวเราจะเห็นว่าเรี่ยวแรงเขาหมดแล้วก็เริ่มที่จะถดถอยแล้วก็การแก้เกมบางสิ่งบางอย่างโอเคว่าบรูโน่ แฟร์นันด์สเมื่อคืนนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหลังจากที่ส่งเมสันเมาส์ลงมาก็ไปทางเอาบรูโน่ แฟร์นันด์สไปเล่นเป็นปีกขวาอีกแล้วนี่คือสิ่งที่แบบเฮ้ยอีกแล้วเหรอคือมันทุกทงทุกอย่างแท็กติกมันมั่วซั่วอีลุงตุงนางแล้วก็ไม่สามารถสร้าง Impact ได้อะไรเลยนะครับผมโอ้ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เอริค เทนฮากเนี่ยใช้นักเตะตัวจริงนะครับผมรวมตัวสำรองด้วยเนี่ยทั้งหมดสิบห้าคนดังนั้นนะครับคำกล่าวอ้างหลังจากที่ติ่งนะครับผมเหล่าติ่งหรือเหล่าคนเชียร์ที่กองเชียร์เอริค เทนฮากหลายๆคนที่พยายามที่จะเขาเรียกว่า เข้าข้างนะครับผมแล้วก็เข้าข้างแล้วก็ support เอริค เทนฮากมาโดยตลอดแล้วบอกว่าฤดูกาลก่อนเนี่ยมีนักเตะเจ็บเยอะอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ฤดูกาลนี้นักเตะไม่ได้เจ็บแล้วนะครับนักเตะตัวหลักที่เจ็บอยู่เนี่ยตอนนี้เหลือเพียงแค่ลุคชอคนเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ได้ฟอร์อาเขาเรียกว่าได้ทีมตัวจริงมาครบทีมแล้วแต่ทว่ายังไม่เห็นสิ่งอะไรที่มันดีขึ้นเลยเกมรับโอเคเหมือนจะดีขึ้นแต่สุดท้ายก็ยังมีข้อผิดพลาดส่วนบุคคลได้เห็นเสียประตูแบบเดิมๆให้ได้เห็นโดยตลอดเกมรุกก็ยังไม่มีจินตนาการขาดไอเดียต่างๆทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่โค้ชเท่านั้นดังนั้นสิ่งเดียวที่จะสามารถทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีขึ้นได้ก็คือไล่แม่งออกครับไล่เอริค เทนฮากออกสถานเดียวเพราะไอเฮียนี้มันกระจอกนั่นเองครับ